ยังยังอาจจะสิ้นปีอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
ดูไว้ก่อนพี่ มีอะไรมีอะไรแนะนำบ้างเบะขึ้นมานั่งไหม
เอาขึ้นไปนั่งดูได้ครับ
อะไรเนี่ย เชือก
ถ้าตัดสินใจสิ้นปีก็ทักมาได้ครับ
อ๋อได้ได้พี่
อันนี้คืออะไร
ผมจะได้ทักมาเลย
อันนี้มันคือวงจรสายไฟมันเหรอ
ไหนครับ
เนี่ยอันนี้คืออะไรหรือว่าการของร่วง
อ๋อเป็นการของร่วง
ขอของของการของร่วง
เฉย อ๋อหรือว่ามันมีแบบ
เป็นดีไซน์เขาครับ เป็นคล้ายๆกีตาร์
อันนี้มันพอๆกับรถเก่งเลยเนาะแต่หรือว่ามันมันกว้างกว่าวะ กว้างกว่าเนาะ
กว้างฟ้า
แล้วมีแอร์ด้วยเหรอ ใช่ไหม
ครับ แอร์หลังครับ
อ๋อแอร์หลัง มันมี USB อะไรให้ชาร์จบ้างไหมข้างหลังอะหรือว่าไม่มี เฮ้ยมีนี่หวะ
อะไรนะครับ
มี US
USB มีไหม
มีครับมี
มีป่ะ USB อะ ข้างหลังอะ อ๋อมีมีรูหนึ่งมันดาวประมาณขั้นต่ำนี่
สิบตามตารางเลยครับสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอเค โอเค ไปนั่งดู เบรกกับคันเร่ง นี่ไม่มีเลยนะ ก็เหมือนรถทั่วไปอะนะพี่
ครับโดยทั่วไปครับผม
ครับ ไม่มีอะไร เปิดเปิดไอ้ข้างเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมไอ้พวกแบตเบิดอะไรอะเปิดตรงไหน ผมอยากเห็นอยู่เหมือนกัน ไอ้ข้างหน้านี้จะเป็นแบต และข้างหลัง อ๋อ ไอ้ห้องเครื่องอยู่นี่หมด
ข้างหน้าจะเป็นเครื่อง ข้างหน้าจะเป็นตัวแปลงไฟครับ แล้วก็มอเตอร์
อ๋อ ตัวแบงไฟพวกอินเวอร์เตอร์
ครับผม แบตจะอยู่ใต้พื้นนี่ครับ
แบตอยู่ใต้พื้นใต้พื้นรถเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ น้ำมัน power โอเคโอเคโอเค หน้าตาอย่างนี้เนาะ BYD